สวัสดีครับหมอนัท Talk นะครับโดยช่อง Meetdoc Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องการตรวจโควิดนะครับหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า ตอนที่คนที่ไปตรวจโควิดเนี่ยไปเข้าแถวตรวจตั้งนานกว่าจะได้ผลบางคนบอกสองวันสามวันบางคนเป็นสัปดาห์เนี่ย เบื้องหลังการตรวจเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเรานะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ ไปฟังกันเลยครับ ครับการสำหรับการตรวจโควิดนะครับแบ่งเป็นสองชนิดนะครับที่เป็นมาตรฐานในปัจจุบันหนึ่งเลยคือเรียกว่า RT-PCR นะครับย่อมาจาก Real Time Polymerase Chain Reaction นะครับซึ่งเป็นการตรวจมาตรฐานหลักนะครับวิธีนี้เคยใช้ตรวจในไข้หวัดซาร์มาแล้วนะครับในในอดีตที่ผ่านมานะครับวิธีนี้เป็นมาตรฐานโดยที่องค์การอนามัยโลกจัดว่าเป็นอ่าเป็น gold standard เลยนะครับมีข้อดีข้อเสียอย่างนี้นะครับคือ RT-PCR เนี่ยมันคือการที่ ขั้นตอนนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับจะใช้ สำลีพันปลายไม้หรือว่า cotton bud นะครับ แหย่เข้าไปในโพรงจมูกเรานะครับเพื่อไปป้ายเอาสารคัดหลั่ง บริเวณหลังโพรงจมูกหรือเรียกว่าภาษาการแพทย์คือ nasopharynx นะครับเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันจะไปเกาะติดอยู่ตามโพรงหลังจมูกนะครับหลังจากได้มาแล้วเนี่ยเขาก็เอามาใส่หลอดเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็นำส่งห้องแลบ ซึ่งสถานที่ ในการสวอปนะครับกับสถานที่ ตรวจ ให้ได้ข้อมูลเนี่ยมันคนละที่กันเพราะฉะนั้น ขั้นตอนในการส่ง ก็ขึ้นอยู่กับไซต์ในการตรวจ บางที่อยู่ในเมืองนะครับสามารถที่จะส่งไปถึงห้องแลบได้เร็วข้อมูลมันก็จะกลับมาถึงคนไข้ได้เร็วนะในขณะที่บางที่เนี่ยไปตรวจตามชุมชนต่างๆนะครับ กว่าจะเก็บข้อมูลได้กว่าจะสวอปได้ครบแล้วส่งไปห้องแลบมันก็ใช้เวลานาน จริงๆแล้วกระบวนการอยู่ในห้องแลบเนี่ยใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับถ้าเราจินตนาการว่าเราตรวจที่ห้องแลบเลยข้อมูลมันก็จะออกมาหาเราไม่เกิน ห้าถึงหก ชั่วโมงแต่ว่าพอเราต้องไปตรวจตามไซต์ต่างๆเนี่ยนะครับข้อมูลเราก็ใช้เวลา ผ่านกระบวนการต่างๆกว่าจะไปถึงห้องแลบแล้วกลับมาบางที่ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ถือว่าเร็วบางที่สี่สิบแปดชั่วโมงบางที่ก็นานหน่อยอาจจะเป็นสัปดาห์เพราะว่ามันอยู่ในคิวตรวจด้วยซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ที่การบริหารจัดการและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทคนิคนะครับ ส่วนขั้นตอนในการเอาข้อมูลจากสารคัดหลั่งไปไปสู่กระบวนการให้ได้ผลเนี่ยคือมี สาม ขั้น หนึ่ง คือ swab นะครับเอาเอาสารคัดหลั่งออกมานะครับสองคือเอาสารคัดหลั่งเนี่ยไปถึงเจ้าหน้าที่แลบเจ้าหน้าที่แลบก็จะหยอดน้ำยาเพื่อแยกเอาสารคัดหลั่งเนี่ยเข้าไปในเครื่องนะครับเรียกว่าเครื่องทำ พี ซี อาร์ นี่แหละนะครับแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือเครื่องก็จะอ่านสแกนนะครับด้วยแสงพิเศษเนี่ย ได้ข้อมูลออกมาว่า สิ่งส่งตรวจอันไหนเนี่ยมี สารที่ ก่อให้เกิดเชื้อไวรัสหรือเป็นสารที่มันเป็นโปรตีนที่อยู่ในเชื้อไวรัสชนิดต่างๆซึ่งในกรณีปัจจุบันก็คือ ซาร์โควีทูหรือว่าเป็นต้นเหตุของ โควิด สิบเก้า นี่เอง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการตรวจมาตรฐานนะครับก็อย่างที่บอกคือต้องใช้เวลาดังกล่าว ส่วนการตรวจอีกอันนึงเรียกว่า screening test นะครับหรือว่า บางคนเรียกว่า rapid antigen ซึ่งมันก็แบ่งเป็น rapid antigen กับ rapid antibody นะครับ antigen ก็คือสารที่อยู่บน เซลล์ของเชื้อไวรัส นะครับส่วน antibody ก็คือเป็นสารที่ร่างกายเราสร้างมา react กับเชื้อไวรัสนั้นๆนะครับขึ้นอยู่ว่าชุดตรวจนะครับชุดตรวจก็จะเป็นลักษณะเหมือนชุดคิดนะครับเอาสาร คัดหลั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดนะครับหยดลงไปหรือว่าเอาสารที่มาจากโพรงจมูกเนี่ยไปผ่านกระบวนการแล้วก็หยดลงไปในชุดคิดนี้นะครับซึ่งอันนี้ใช้เวลารอข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเร็วเหมือนกับการใช้ชุดคิดทั่วไปใช้เวลาประมาณไม่เกิน สิบห้าถึง ยี่สิบ นาที ก็จะทราบผลนะครับข้อดีคือเร็วนะครับข้อเสียคือผลอาจจะไม่เที่ยงตรงเหมือนกับกับการทำ RT-PCR ที่ได้เล่าไปแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเหมาะกับการที่เป็นการสกรีน ถ้าผลออกมาเป็นลบก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะไม่ได้เป็นโควิดนะครับ ถ้าผลออกไปเป็นบวกก็ต้องไปตรวจ ยิ่งกำลังจะ detect ว่าเราเป็นคนไข้แล้วเนี่ยก็ต้องไปตรวจ RT-PCR อีกหนึ่งครั้งนั้นเหมาะกับการทำ screening ในในบริเวณที่มีคนไข้เยอะๆนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะมี ทีมที่สามารถที่จะตรวจ RT-PCR ได้นะครับเช่นเป็นสถานประกอบการหรือโรงงานมีคนเป็นร้อยๆคนก็สกรีนก่อนเลยนะครับว่าคลัสเตอร์เนี้ย มีใครมีความเสี่ยงนะครับถ้าบวกเนี่ยก็จะได้ คัดกรองเอาคนไข้กลุ่มนี้ออกไปเลยนะครับเพื่อที่จะแยกออกมาจากชุมชนแยกออกมาจากคนอื่นๆนะครับ ก็ทั้งสองวิธีนี้เป็นสองวิธีที่ เป็นมาตรฐานในปัจจุบันนะครับ ฟังดูแล้วนะครับก็ทำให้คนน่าจะคลายความสงสัยว่า กระบวนการได้มาซึ่งผลตรวจโควิดหรือโควิด test เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ หนึ่ง RT-PCR มาตรฐาน Gold Standard ใช้เวลานาน ตรวจแล้วใช่คือใช่ ไม่ใช่คือไม่ใช่ สอง คือ Rapid Antigen ก็ตามหรือ Antibody Test เป็น Screening Test ตรวจแล้วไม่ใช่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่ หรือถ้าใช่ก็ต้องไป confirm ต่อนะครับ แล้วก็มีคำถามว่า เอ๊ะทำไมมีหลายๆคนนะครับ ตรวจครั้งแรกไม่เจอ บางคนตรวจครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า บางคนหกครั้งถึงจะเจอ เหตุผลคือนะครับ ถ้าเป็นชนิดที่เป็น RT-PCR นะครับ คือตัวมาตรฐานเนี่ย เราจะตรวจได้ก็ต่อเมื่อเชื้อเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราอะเกิน หนึ่งถึงสอง วันไปแล้ว อันนี้ถือว่าเร็วแล้ว สมมุติว่าเราเจอคนที่เป็นโควิด วันนี้นะครับ เขาโทรมาหาเราเลยว่าที่ไปเจอกันเมื่อเช้าเนี่ย ต้องรีบไปตรวจนะ เพราะว่าเขาเป็นละ เราเพิ่งเจอเขาวันนี้เนี่ย เราตรวจไปตอนนี้ไม่เจอแน่นอนนะครับ เราต้องทิ้งช่วงถ้าเป็น RT-PCR เนี่ยก็คือ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็คือเว้นไป สอง วันถึง สาม วันไปตรวจ นะครับ ก็จะได้ ลบก็คือสบายใจได้ว่าไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าไปตรวจเลยทันที โอกาสที่จะเจอเนี่ยเป็นเป็นศูนย์เลยนะครับ เราต้องเว้นช่วง ในขณะที่ถ้าเป็นตัว screening test rapid antigen เนี่ย มันจะตรวจได้ก็ต่อเมื่อเชื้อที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ย ห้า วันถึง เจ็ด วันไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเล็งดีๆ แต่อย่างอย่างที่เข้าใจกันว่าเมื่อเรามีความกังวลแล้วบางครั้งเราก็รอไม่ไหว พอรอไม่ไหวเนี่ยเราไปสุ่มตรวจที่มันไม่ตรงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยเราก็ต้องไปตรวจซ้ำนะครับ เพื่อให้มันอยู่ในให้มันครบ สิบสี่ วัน คือจนมั่นใจว่าเรา ผ่านการ contact เชื้อไปแล้ว สิบสี่ วันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทคนิคไหนถ้า สิบสี่ วันแล้วมันยังไม่เจอ ก็แสดงว่าเราปลอดภัยนะเพราะฉะนั้นช่วงตรวจ ก็สำคัญต้องดูเวลาการ contact time กับวันที่ไปตรวจเนี่ยให้เหมาะสมว่า test ไหน ต้องเว้นช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับเป็นที่มาว่าครั้งเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายว่าท่านติดหรือไม่ติดโควิดครับ ฟังมาถึงจุดๆนี้แล้วนะครับ ทุกคนคิดว่าข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สำคัญคือฝากติดตามช่องของเราไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่กับผมพี่หมอนัทเพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนต้องป่วยครับ